อรุณสวัสดิ์ค่ะนะคะ วันนี้โค้ชแจ๋มาแต่เช้าเลย ก็คือว่าเมื่อวานนี้ได้มีโอกาสอ่านหนังสือดีๆ บทความดีๆ ดีกว่าเรียกว่าอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวนี้ก็ ต้องเรียกว่าฝึกนิสัยใหม่อีกอันหนึ่งก็คือพยายามหาอ่านบทความหรือว่าหนังสือดีๆอ่านก่อนนอนนะคะ เพื่อให้เราได้แบบ refreshing หรืออะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวเรานะคะ เมื่อวานก็เลยก่อนนอนไปเจอ article หนึ่งหรือว่าเจอหัวข้อหนึ่งที่น่าสนใจ มันเขียนว่า 10 นิสัยแย่ๆที่เราควรจะโยนทิ้งแปลแต่แปลเองนะเป็นไทยนะคะ มันภาษาอังกฤษว่า 10 toxic habits to quit immediately ก็คือแบบ toxic เลยเป็นพิษเลยนิสัย 10 อย่างที่เป็นพิษกับเราที่ควรโยนทิ้งทันทีเลยนะคะแจ๋ก็เลยได้ไอเดียว่าพอเราอ่านเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่ามีหลายอย่างนะที่เรายังทำอยู่เหมือนกัน และจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้อยากที่จะทำมันนะแต่เรายังไม่ได้ฝึกที่จะแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงมันเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นแจ๋ก็เลยว่าวันนี้เช้านี้นะคะ ตั้งใจเลยว่าจะมาคุยให้กับเพื่อนๆสมาชิกฟัง เพราะแจ๋ว่ามันนำไปใช้ได้ทั้งในเรื่องของสุขภาพ และก็เรื่องของการใช้ชีวิต แน่นอนค่ะสุขภาพและใช้ชีวิตมันคือเรื่องเดียวกัน เหมือนที่แจ๋พูดเสมอว่าเพจของแจ๋เราเน้นอยากให้คุณเนี่ย มีสุขภาพที่ดีขึ้นและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะ Your healthy active lifestyle is my success นะ ก็คือคุณแจกเรียกว่าความสำเร็จในการที่คุณจะมีความสุขในการใช้ชีวิตคุณอย่างมีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็ active ด้วยกระฉับกระเฉงนะคะ ก็คือความสำเร็จของแจด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ตัดสินใจมาไลฟ์แต่เช้าเลยเนี่ยตื่นมาปั๊บก็แบบยังไม่ได้ยังหน้าสดอยู่เหมือนกันนะคะ ก่อนจะพูดไปไกลกว่านี้ขอเช็คเสียงก่อนได้ยินไหมคะ ถ้าใครได้ยินช่วยพิมพ์บอกแจด้วยนะคะ คือขออนุญาตเช็คตรงนี้จริงๆค่ะ เพราะแจเนี่ยมีเขาเรียกว่าอะไร กลัวว่าจะใช้เทคโนโลยีไม่ค่อยจะเป็นใช่ไหมแล้วมันก็จะแบบทำให้ขาด พูดไปตั้งนานแล้วโอเค
ใครได้ยินช่วยพิมพ์บอกแจ๋ด้วยนะคะ
โอ้มาเลยเสียง
คือขออนุญาตเช็คตรงนี้จริงๆค่ะเพราะแจ๋เนี่ย
โอเค
มีเขาเรียกว่าอะไร
นะคะ วันนี้มาเช้าค่ะ แล้วก็ตั้งใจว่าต่อจากนี้จะมีช่วงเช้าก็เรียกว่า CJ Talk นะ Morning Talk นะคะแจ๋มั่นใจว่านะคะ การที่เราจะเปลี่ยนสุขภาพและรูปร่างเราต้องเปลี่ยนที่ความคิดเราก่อนนะคะ แล้ววันนี้ก็ตั้งใจเลยว่าช่วงเช้าน่าจะเป็นช่วงที่ทุกคนอยากได้ไอเดีย หรือว่าอยากได้สิ่งที่มันเป็นทัศนคติหรือว่าอะไรที่ทำให้เราอะดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องหรือว่าไปในทิศทางที่เราต้องการนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วก็เป็นช่วงเช้าที่ปกติแล้วก็อยากอยู่กับตัวเองนะ ก็คือ มันเป็นช่วงที่แจ๋มีความสุขมากออกกำลังกายเสร็จจิบชาอะไรแบบนี้นะคะ ก็ได้เรียนรู้สติของตัวเองไปด้วย ดังนั้นวันนี้ก็เลยตั้งใจว่าต่อจากนี้เราจะมาเจอกันสักประมาณ 7:30 น.นะวันนี้ช้าไปนิดนึงเพราะว่าเหมือนกับว่าต้องเตรียมตัวอะไรนิดนึงค่ะนะคะ ยังลีลาอยู่ โอเค เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะคะ ก่อนที่เพื่อนๆจะเข้างานนะ เรียกว่าหัวข้อนี้อ่านเจอเมื่อคืนนี้ก่อนที่จะนอนแล้วมีความรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เราก็อยากทำเหมือนกันมีนิสัยแย่ๆตั้งหลายอย่างที่เราก็รู้ตัวนะแต่เราก็ทำมันไปโดยที่เราเจตนาหรือไม่เจตนาก็ตามเพราะคำว่านิสัยเนี่ยค่ะนะคะมันคือมันฝังรากเข้าไปเลยแต่ว่ามันปรับเปลี่ยนได้โอเคเรามาดู10นิสัยแย่ๆที่คุณเลือกต้องเอาออกให้ได้นะคะการที่เราทำยังไม่ได้ไม่ได้แปลว่าเราไม่ประสบความสำเร็จนะคะแต่ถ้าเราแบบไม่มีสติรับรู้เลยว่ามันเป็นสิ่งที่เราควรทำหรือไม่ควรทำอันนั้นต่างหากที่น่ากลัวกว่านะคะเช่นเดียวกันกับการที่จะลดน้ำหนักถ้าคุณน่ะไม่รู้ มันทำให้เราเหมือนมืดบอดไปหมดเลยอะแต่ถ้าเรารู้แล้วเราไม่ได้ทำนั่นก็คืออีกประเด็นหนึ่งถูกไหมคะนะโอเคในนิตยสารอันนี้เขาเขียนบอกว่ามี10นิสัยแย่ๆที่เราควรเอาออกไปนะคะฝึกที่จะเอาออกไปแล้วจริงๆแล้วหลายๆคนเวลาเราทำผิดน่ะเราทำนิสัยนั้นน่ะเราก็ไม่ได้ชอบมันด้วยแหละแต่โดยไม่รู้ตัวเราก็ไม่ได้กำจัดมันทิ้งไปเช่นเดียวกันนิสัยที่1ค่ะนะคะคือตื่นมาปั๊บหยิบโทรศัพท์มือถือเป็นอย่างแรกมีใครเป็นอย่างนี้บ้างนะคะถ้าใครเป็นอย่างนี้ให้เหมือนกับแจ๋เลยนะให้พิมพ์999เลยเพราะแจ๋ชอบเลข9มากนะคะเพราะแจ๋เกิดวันที่9ค่ะโอเคค่ะ นะคะเวลาที่แจ๋มาไลฟ์เนี่ยแจ๋ก็ไม่รู้หรอกว่าจะมีใครตื่นมาหรือว่าพร้อมที่จะดูพร้อมแจ๋หรือเปล่านะคะแต่อยากจะขอทุกคนเลยค่ะถ้าเกิดวันนี้คุณเข้ามาแล้วก็อยากให้มีส่วนร่วมเนาะกันว่าวันนี้สิ่งที่แจ๋จะให้เนี่ยคุณน่าจะนำไปใช้เป็นประโยชน์ได้เขาบอกนิสัยที่หนึ่งเลยค่ะคือการหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาตื่นปั๊บคว้าหาโทรศัพท์ก่อนซึ่งแจ๋มั่นใจว่ากลายเป็นนิสัยที่ เรียกว่าร้อยทั้งร้อยเลยนะคะที่คุณจะเริ่มทำแบบนั้นกันนะคะตอนนี้โทรศัพท์เหมือนเป็นอวัยวะพิเศษเพิ่มที่มันงอกออกมาจากตัวเราซึ่งถามว่าแจ๋เป็นไหมแจ๋เป็นนะแต่เมื่อเช้านี้ค่ะก็ทำมันโดยไม่รู้ตัวเหมือนกันตื่นมาปั๊บเพราะเสียงนาฬิกาปลุกของแจ๋ไงพอมันปลุกปั๊บสิ่งที่เราต้องหยิบอย่างแรกคือแจ๋ต้องหยิบมันแล้วก็กดปิดใช่ไหมคะแต่พอหยิบขึ้นมาแล้วแทนที่จะกดปิดอย่างเดียวแจ๋ก็ไถเข้าไปดูโอ้มีอะไรมั่งสมาชิกเมื่อคืนมีเขียนมาไหมมีคำถามไหมหรือมีอะไรที่แจ๋ยังไม่ได้ตอบไหมซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันต้องฝึกใหม่แจ๋ก็เลยเมื่อเช้านี้พอแจ๋รู้ตัวว่าแจ๋หยิบมันขึ้นมาแล้ว แจ๋ปิดเสร็จแจ๋แอบดูไปสองสามข้อความแล้วอะไรเงี้ยแต่แจ๋คิดได้เมื่อคืนนี้ฉันก็ตั้งใจว่าฉันจะไม่ทำแบบนั้นไม่ใช่หรอนี่แหละค่ะสิ่งที่สำคัญคือเราหยุดมันได้หรือเปล่านะคะแจ๋ก็เลยตัดสินใจและแจ๋ก็เลยหยุดค่ะ นะคะนิสัยที่หนึ่งนะคือควรโยนทิ้งนะคะก็คือตื่นมาปั๊บหยิบโทรศัพท์เลยนะคะ คืออย่าถลายไปกับตรงนั้นนะคะดังนั้นสิ่งที่แจ๋ทำเลยก็คือแจ๋ก็วางแล้วแจ๋ก็ลุกขึ้นมาแล้วแจ๋ก็ลุกมาเดินนะคะ เราก็เขาบอกว่าให้เราทำอย่างอื่นก่อนที่มันแบบ เขาเรียกอะไรปรับสมองของเราก่อนเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยแนะนำอันนี้ไม่ได้อยู่ในนิตยสารเนาะแต่ก็เลยคิดว่า สิ่งที่เราควรทำอะไรหลังจากตื่นอันที่หนึ่ง นะคะถ้าเป็นชาวพุทธก็สวดมนต์นะคะศาสนาอะไรของท่านก็ไม่เป็นไรนะคะหรือว่าง่ายๆเขาก็มีexercise หนึ่งที่เขาเรียกว่า miracle morning นะคะที่บอกว่าเราตื่นขึ้นมาเราควรจะเขียนสิ่งที่มัน เราอยากได้หรือว่าทัศนคติที่ดีๆลงไปนะคะถ้าคุณเริ่มต้นด้วยการเขาเรียกว่า affirmation นะคะหรือการพูดย้ำกับตัวเองในสิ่งที่คุณแบบอย่างสิ่งที่ดีคือฉันเป็นคนที่ยอดเยี่ยมที่สุด ฉันอะไรอ่ะฉันเป็นคนที่ขยันที่สุดอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นความคิดอะไรก็ได้ที่คุณอยากจะใส่เข้าไปเพื่อให้วันนี้ของคุณมันดีที่สุดนะคะหรือสำหรับตัวจ๋าเองจ๋าก็ตอนกลางคืนก่อนนอนจะเขียนว่าเราขอบคุณอะไรถูกต้องไหมคะสำหรับตัวจ๋านะก่อนนอนคือจ๋าก็จะคิดว่าวันนี้มันมีอะไรสิ่งที่มันดีๆขึ้นมาในชีวิตบ้างเพราะฉะนั้นตื่นเช้าขึ้นมาจ๋าก็เลย รู้สึกได้ว่าสิ่งที่จ๋าควรจะบอกก็คือว่าวันนี้ เหมือนเราจินตนาการล่วงหน้าสมองเรามันเป็นแบบนี้นะเหมือนฉายภาพให้ตัวเองก่อนนะคะว่าวันนี้อยากให้มันเกิดอะไรขึ้นแล้วมันเป็นสิ่งที่ดีๆแล้วมันเป็นสิ่งที่ effective สำหรับเรา นะคะเพราะนั้นตื่นขึ้นมาอย่าเพิ่งอยู่กับโทรศัพท์ตื่นขึ้นมาอยู่กับตัวเราก่อนนะคะไม่ว่าคุณอยากจะนั่งสมาธิหรือว่าอย่างแจ๋นะง่ายที่สุดจะเป็นคนนั่งสมาธินานๆไม่เป็นอันนี้แจ๋แบบแชร์แล้วกันนะคะเคยแชร์ไปหลายครั้งในเพจเหมือนกันคือเขาเรียกว่ามีรุ่นพี่สอนแจ๋ก็คือจิบชาอย่างมีสติแต่ก็จะชงชาอุ่นๆค่ะ คือเราอะถ้าเราอยู่กับสิ่งข้างนอกมากเราจะไม่ทันรู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับชาของเรา นะคะ แต่ลืมไปเลยแต่ลืมบอกเพื่อนแต่นะคะว่าแต่ติดไลฟ์โอเคเพราะนั้น กำก่อนจับมันไปแล้วเราค่อยรู้สึกอ๋อเราเริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยแก้วมันร้อนเนาะมือเราได้สัมผัสถึงความอุ่นความเย็นร้อนอ่อนแข็งนะคะเรียกสติคุณกลับมา คุณได้กลิ่นชาไหมคือบางทีคุณกินชาแก้วนึงเนี่ยคุณไม่เคยได้ดูเลยว่าชาเนี้ยมันมีรสชาติแบบไหนหรือคุณกินจนเคยชินแล้วหรือกาแฟที่คุณเคยกินจนเคยชินแล้วอันนั้นเป็นสิ่งที่ ทำให้คุณออกไปข้างนอกหมดแต่ถ้าเกิดคุณใช้เวลาสักประมาณ15วินาทีนะคะในการสัมผัสกับชาที่อุ่น อุณหภูมิที่เปลี่ยนไปกลิ่นชาหรือรสชาติของชาที่แปลกไปแต่จะมีชาหลายๆรสนะเอาไว้ให้เราแบบ ไม่ให้มันคุ้นเคยให้เราฝึกใช้ประสาทของเราอันนี้ก็ทำให้คุณตื่นขึ้นมาแล้วก็มีสติขึ้นมานะคะโอเคอันนี้ก็คือตอนเช้าค่ะนะคะนิสัยที่1ที่ควรโยนทิ้งคือไม่ใช่ตื่นมาแล้วก็อยู่กับโทรศัพท์หรือหยิบโทรศัพท์เป็นสิ่งแรกสำหรับแจ๋ก็คือปิดโทรศัพท์ก่อนปิดอะลามแล้วก็มาอยู่กับตัวเองนะคะแล้วก็ออกกำลังกายนะหรือแบบอยากให้ทุกคนลองฝึกดูนิสัยที่2ค่ะที่2ที่เขาบอกว่าเราควรที่จะ เรียกว่าทิ้งมันเลยณปัจจุบันนี้เลยก็คือการที่เราไม่เชื่อหรือว่าไม่เคารพตัวเองนั่นเองนะคะนิสัยเนี้ยค่ะเป็นนิสัยที่สำคัญมากแจรู้เลยนะว่ามันมีหลายๆครั้งค่ะที่เราทำผิดพลาดนะคะแล้วเราก็เลยทำให้เรามีความกลัวมาก่อนมันเป็นทุกคนมันเป็นสัญชาตญาณของมนุษย์นะคะถ้าจะเปรียบเทียบกันในงานของแจเนาะแจก็จะเห็นเสมอเลยว่าคนที่เข้ามาขอคำแนะนำของแจเนี่ยเขาจะกลัวว่าเขาทำไม่ได้ไม่ว่าคือมันบางทีมันเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆนะแต่มันก็หยุดเขาไม่ให้เขาทำสิ่งต่างๆมากมายอย่างเช่น คนที่เคยแบบลดน้ำหนักมาผิดวิธีเขาก็จะทำให้เขาลดไม่ได้ใช่ไหมเขาก็มีความรู้สึกว่าโอ๊ยชีวิตนี้ฉันคงจะทำไม่ได้หรอกฉันคงจะลดน้ำหนักไม่ได้หรอกฉันคือหลายๆอย่างมันเกิดจากการที่เราได้ประสบการณ์ที่มันผิดพลาดแต่เราไม่ได้เรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผิดพลาดทำให้เราเก็บมากลายเป็นว่าเฮ้ยฉันคงมีข้อจำกัดแบบนั้นแหละนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญเลยก็คือสำหรับคนอยาก ดูแลสุขภาพและลดน้ำหนักค่ะประสบการณ์นะคะมีเอาไว้ให้เราเรียนรู้ไม่ใช่ให้มันเป็นแบบมาตอกย้ำตัวเองนะคะว่าเอ้ยฉันทำไม่ได้ไม่จริงนะคะเพราะว่าสิ่งที่สำคัญเลยก็คือเราอ่ะจำเป็นที่จะต้อง เชื่อตัวเองก่อนว่าเราทำได้นะคะเราอาจจะไม่ คือบางคนก็เชื่อตัวเองมากหรือว่ามีอีโก้สูงใช่ไหมอันนั้นก็คนละ extreme กันเลยนะคนละจุดกันเลยแต่อันดับแรกค่ะเราต้องเชื่อมั่นในตัวเองก่อนเราต้องหัดที่จะเชื่อมั่นในตัวเองนะคะเรามีความคาดหวังได้แต่เราไม่จำเป็นจะต้องเสียใจกับสิ่งที่เราทำไม่ได้แต่เราสามารถค่อยๆพัฒนาที่จะทำได้แต่ที่สำคัญคือเราสามารถอยู่กับผู้รู้เพื่อช่วยเราพัฒนาได้ซึ่งตอนนี้ความรู้เป็นสิ่งที่พูดตรงๆหาง่ายมากเพียงแต่ว่าเราได้ใส่ใจในรายละเอียดและเลือกอันที่ถูกต้องกับเราหรือเปล่าเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เราอยากจะเลือกอะไรสักอย่างเราแค่ต้องหาผู้รู้เรียนรู้นะคะแล้วก็ทำจากบทเรียนแล้วค่อยๆเพิ่มความมั่นใจในสิ่งต่างๆเหล่านั้นให้กับเราได้อย่างจ๋าพูดตรงๆนะการที่จ๋าจะมาไลฟ์แบบนี้สมัยก่อนเนี่ยจ๋าไม่เชื่อว่าจ๋าทำได้แต่ปัจจุบันนี้แค่กดปุ่มจ๋าก็ทำได้ใช่ไหมหรือว่ามีทักษะอีกต่างๆมากมายที่เราสามารถพัฒนาได้โดยเฉพาะในช่วงที่เราแบบอยู่บ้านกันมากๆขนาดนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นหัวใจสำคัญเลยนะคุณต้องนับถือตัวเองคุณต้องเชื่อว่าตัวเองทำได้แต่ไม่ใช่แบบเชื่อแบบหลงผิดนะคะอันไหนที่เรายังทำไม่ได้เราแค่ยอมรับแล้วเราก็หาว่าเฮ้ยเราสามารถจะเรียนรู้มันแบบไหนได้บ้างนะคะปรึกษาผู้รู้แล้วเราก็ทำใหม่นะคะเหมือนกับที่แจมีกิจกรรม21วันเพื่อที่จะช่วยให้คนอยากลดน้ำหนักไปได้ถูกทางแบบเดียวกันเลยค่ะเพราะว่ามีคนที่ไม่เข้าใจมากๆเลยว่าการกินน้ำเนี่ยทำให้ลดน้ำหนักได้ถ้าเกิดเรามีความเชื่อมาเสมอว่าเฮ้ยฉันกินน้ำเสร็จแล้วฉันต้องลดน้ำหนักไม่ได้แน่ๆเลยอย่างเงี้ยคือมันมีความเชื่อหลายๆอย่างที่ทำให้เราเก็บสะสมมาในหัวสมองของเราคือข้อมูลตอนนี้มันเยอะมากมันมีทั้งถูกมีทั้งผิดบางอย่างมันไม่ได้ถูกไม่ได้ผิดแต่มันอาจจะไม่ได้เหมาะกับคุณก็ได้ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องลองมาพิจารณาแล้วลองมาทำอันไหนที่มันไม่ work ก็แค่ก้าวข้ามมันไปแล้วก็ทำใหม่ทำในสิ่งใหม่ที่มันเหมาะกับตัวเรานะอันที่3ค่ะนิสัยที่3ที่เราควรจะโยนทิ้งไปตั้งแต่วันนี้นะคะก็คือ นะคะเขาบอกว่าภาษาอังกฤษบอก trying to change things that are not that are out of your control ข้อนี้มันแบบโคตรจริงอ่ะเมื่อคืนอ่านแล้วมันโดนมากก็คือบอกว่า นิสัยที่เราพยายามไปเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามที่เราควบคุมมันไม่ได้ พออ่านไปแล้วนี่นะคือเขาเขียนบอกว่ามันไม่เหนื่อยหรอคุณที่คุณไปพยายามเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้อย่างเช่นอะไรบ้าง นะคะ อย่าง พูดจริงๆนะนิสัยของคนบางคนที่แบบหรือว่าคนบางคนที่มาอยู่รอบตัวเราอะเยอะแยะไปหมดเลยบางทีเรา คือถ้าพูดให้ชัดอะตัวคุณเองบางทีคุณยังคุมไม่ได้เลยแล้วคุณจะไปคุมคนอื่นได้ยังไงหมายถึงคุณจะไป control หรือว่าไปบังคับหรือไปบีบบังคับเขาได้ยังไงมันเป็นไม่ได้มันเหนื่อยเกินไปนะคุณแต่สิ่งที่เราทำได้คืออะไรเราสามารถหยิบยื่นความช่วยเหลือเราสามารถให้คำแนะนำเราสามารถที่จะมีเมตตาต่อคนรอบข้างเราได้ถูกไหมคะอันนั้นคือสิ่งที่เราทำได้เราสามารถโน้มน้าวเขาได้เราสามารถเป็นแรงบันดาลใจเขาได้แต่เราไม่สามารถที่จะไป control ชีวิตใครได้โอเคนะคะบางทีเรา มันเหนื่อยอ่ะมันเหนื่อยใจนะคะไม่ว่าจะเป็นลูกไม่ว่าจะเป็นญาติไม่ว่าจะเป็นพี่ไม่ว่าจะเป็นน้องนะคะหลายๆอย่างถ้าเราจะเป็นแบบไปควบคุมเขาหมดนะคะมันเป็นไปไม่ได้เหมือนกันค่ะแจ๋มีสมาชิกที่เข้ามาเนี่ยเดือนเดือนเนี่ยเรียกว่าดูแลกัน 30-50 คนเนี่ยนะคะ แจ๋เปลี่ยนเขาไม่ได้นะแจ๋ควบคุมเขาไม่ได้ แต่สิ่งที่แจ๋ทำได้คือแจ๋มีการแนะนำแต่มีการโน้มน้าวแต่มีการชี้แจงให้เขาฟังว่าอะไรคือสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อตัวเขาเพราะคนที่จะเปลี่ยนตัวเองได้คือตัวเขาเองเท่านั้น ใช่ไหมคะดังนั้นนะคะการที่เราไปเดือดเนื้อร้อนใจหรือทุกข์ใจ หรือแบบทำให้เราหงุดหงิดทั้งวันเนี่ยมันไม่มีประโยชน์กับคนที่มากที่สุดคือตัวเราเองนะคะโอเคนะคะนี่คือนิสัยที่3แล้วนะวันนี้นะคะและนิสัยถัดไปที่อยากจะต้องบอกก็คือข้อที่4ค่ะอันนี้สำคัญมากๆเลยคือนิสัยที่เราชอบเปรียบเทียบตัวเรากับคนอื่นค่ะแน่นอนค่ะวันนี้นะเรามนุษย์เราเป็นสัตว์สังคมเนาะและด้วยสื่อออนไลน์ต่างๆที่เข้ามามากมายในวันนี้มันมีการเซตมาตรฐานซึ่งไม่รู้ว่าใช่มาตรฐานที่แท้จริงหรือเปล่าใช่ไหมคะมีการบอกว่าคนผอมคือเคยไหมที่คุณเคยเห็นนะสื่อจีนอันนึงนะหรือว่าเขาบอกว่าผู้หญิงผอมต้องเอวไม่เกินก้างกว้างไม่เท่ากับอะไรนะกระดาษ A4 อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าท่าโน้นท่านี้ที่จะบอกว่าคุณผอมอะไรนะ เอาแขนข้ามขาอะไรของเขาเนี่ยนะแจกก็เห็นนะแจกก็จะบอกว่าคือมันเป็นการเซตค่านิยมที่ ทำให้คนเราอะ มีความเข้าใจที่แบบว่ามันอาจจะถูกหรือจะผิดไม่รู้เพราะแจ๋เชื่อเสมอค่ะว่ามันไม่มีคำว่าถูกหรือว่าคำว่าผิดมันเหมือนที่คุณมีเลข6กับเลข9อ่ะถ้าคนยืนด้านหนึ่งคุณก็เห็นเป็นเลข6ถ้าคุณยืนอีกด้านหนึ่งคุณก็เห็นเป็นเลข9เสมอเพราะฉะนั้นนะเราอย่าไปตัดสินใครนะคะว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกอะไรคือสิ่งที่ไม่ถูก คือสมัยก่อนน่ะถ้าเราพูดถึงเรื่องสุขภาพนะหรือรูปร่างนะคะความสวยงามผู้หญิงสวยสมัยก่อนคือรูปร่างแบบโมนาลิซานะ หรือว่าผู้หญิงยุคโน้นก็ต้องแบบมารินมาโรนะคะคือแบบอวบอ้วนนิดนึงจ้ำม่ำนิดนึงใช่ไหมแต่ตอนนี้เทรนด์มันก็เปลี่ยนอีกว่าบางเทรนด์ก็เป็นแบบผอมบางบางเทรนด์ก็ต้องบอกมีแบบมีกล้ามเนื้อซึ่งจ๋าคิดว่าผู้หญิงแต่ละคนก็มีความสวยงามในแต่ละแบบที่มันไม่เหมือนกันแล้วก็มีความชอบที่ไม่เหมือนกันและมีวัยที่แตกต่างกันดังนั้นค่ะการที่เรามักจะไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเนี่ยทำให้เรารู้สึกท้อใจไปตลอดเวลาเพราะคุณจะเปรียบเทียบกับใครล่ะถูกไหมคะแน่นอนมันมี standard มันมี norm มันมีอะไรต่างๆที่สังคมมันตีค่าไว้แต่ที่สำคัญเลยค่ะคุณต้องกลับมาสำรวจจิตใจตัวคุณเองก่อนว่าคุณมีความสุขกับตัวสิ่งที่คุณเป็นหรือเปล่าถ้าจ๋าอยากจะให้ ถ้าอยากจะให้เปรียบเทียบจะอยากให้คุณเปรียบเทียบเฉพาะกับตัวเราเอง ว่าคุณน่ะเปลี่ยนแปลงจากอาทิตย์ที่แล้วหรือเปล่าคุณเปลี่ยนแปลงจากเดือนที่แล้วหรือเปล่าคุณเปลี่ยนแปลงจากสัปดาห์ที่แล้วหรือเปล่าหรือคุณเปลี่ยนแปลงจากเมื่อวานหรือเปล่านะคะไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนแปลงทางด้านไหนก็ตามไว้แล้วแต่วัตถุประสงค์ของคุณเลยถ้าเป็นเรื่องสุขภาพและรูปร่างคุณแค่แข่งกับตัวคุณเองเหมือนกิจกรรมของเราเลยค่ะว่า21วันนี้คุณไม่ได้ต้องแข่งกับใครสงครามที่ น่ากลัวที่สุดคือการแข่งกับตัวเองนะคะแต่มันก็น่าภูมิใจที่สุดเช่นเดียวกันว่าเราเอาชนะความอยากของเราได้ไหมหรือเราเอาชนะจิตใจของเราได้ไหมเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้คุณอยากเปรียบเทียบกับตัวเองค่ะเปรียบเทียบว่าตัวเองได้พัฒนาไปแค่ไหนเปรียบเทียบว่าเอ๊ะเราสามารถพัฒนาด้านไหนได้อีกถ้าคุณตั้งคำถามแบบนี้กับตัวคุณเองนะว่าเราสามารถพัฒนาตรงไหนได้อีก แต่ว่าคุณจะมีความสุขในการที่แบบเห็นตัวเองค่อยๆเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนนะคะโอเคนะคะ5ข้อนิสัยที่5ที่ควรโยนทิ้งค่ะ นะคะ not letting go of the past ข้ออันนี้ใช่ชัดเจนเลยค่ะคือว่าง่ายๆไม่ปล่อยวางอดีตนะคะ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่อยากพูดตรงๆว่ามันไม่ง่าย เพราะว่าอะไรเพราะมนุษย์มีความสามารถมากๆเลยค่ะสิ่งที่เราอยากจำแม้กระทั่งเพลงยังพูดเลยว่า อะไรนะสิ่งที่อยากจำกับลืมนะแต่สิ่งที่ อยากลืมนะกับจำมันจังเลยและอีกอย่างหนึ่งค่ะนะคะเราก็มักจะโดนแบบว่าเหมือนกับว่าเหมือนโดน trigger บ่อยๆเนาะสำหรับเรื่องอะไรที่มันเป็นบาดแผลในจิตใจของเราแต่แน่นอนค่ะแจมมั่นใจว่าเรา คือเราจะไม่ลืมอะไรหรอก เรามีความสามารถในการจำหลายอย่างมากแต่เพียงแต่ว่าสมองจะเลือกจำแล้วก็เลือกนำมาใช้ในเวลาที่มันถูกกระตุ้น นะคะเพราะฉะนั้นค่ะอย่างที่แจ๋บอกนะว่า บทเรียนอะ อดีตอะค่ะมันแก้ไขไม่ได้ แจ๋ชอบคำเปรียบเปรยอันหนึ่งมากๆเลยนะคะซึ่งทำให้แจ๋เห็นภาพได้ชัดเจนซึ่งถึงแม้ว่ามันไม่ใช่ทุกครั้งที่แจ๋ทำได้แต่เมื่อแจ๋มีสติแจ๋ก็จะคิดได้ว่าแล้วฉันจะไปจมอยู่กับตรงนั้นทำไมสิ่งที่สำคัญเลยค่ะอันที่หนึ่งนะคะเขาบอกว่าถ้ามีไฟอยู่10ดวง ถ้าไฟในชีวิตคุณมีอยู่10ดวงแต่ถ้าคุณเอา5ดวงในชีวิตคุณไปฉายอดีต ไปฉายหมายถึงส่องไปที่อดีตอดีตคุณนะไม่ว่าจะดีไม่ดีมันจะชัดแล้วมันก็จะแบบดีฮะส่วนที่ดีมันก็คือดีค่ะส่วนที่มันไม่ดีมันก็ชัดเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าคุณเอามัวแต่เอาไฟไปฉายอดีต5ดวงแล้วก็เอาอีก5ดวงไปฉายอนาคตอยู่นั่นแหละก็คือกังวลว่าเอ้ยฉันจะเกิดไหมฉันจะได้ไหมคุณจะไม่มีปัจจุบันคุณจะมืดบอดเลยถ้าไฟในชีวิตคุณมี10ดวงคุณอยากให้สิ่งที่ชัดเจนที่สุดมันคือปัจจุบันของคุณค่ะแต่ปัจจุบันของคุณเพื่อให้คุณได้ทำมันแล้วไปสร้างอนาคตใหม่ๆดังนั้นนะคะอดีตมีเอาไว้ให้เรารู้ว่าเป็นบทเรียนนะคะแต่รู้ว่ามันไม่ง่ายในการที่คุณจะเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขแต่เราต้องฝึกนะคะโอเคข้อที่6ค่ะ not forgiving yourself อันนี้สำคัญมากเลยคือนิสัยถ้าเกิดสมมุติว่าเรามักจะแบบโทษตัวเอง ซึ่งเรามักจะเป็นอย่างนั้นนะมันจะมี2อย่างเลย2 extreme เลยก็คือเราจะชี้ออกโทษแต่คนอื่นหมดเลยซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้ดีแต่อันที่แย่และทำร้ายจิตใจมากที่สุดก็คือการที่เราโทษตัวเองในทุกๆอย่าง ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายเช่นเดียวกันแจ๋ไม่ได้บอกว่าสิ่งที่แจ๋กำลังจะพูด10ข้อนี้เป็นสิ่งที่แจ๋ทำได้แล้วแต่เป็นสิ่งที่แจ๋ก็ยังต้องฝึกอยู่เช่นเดียวกันนะคะหลายๆครั้งเราโทษตัวเองนะคะเราไม่ได้ให้อภัยตัวเองเพราะฉะนั้นเราต้องหัดให้อภัยตัวเองค่ะถ้าเป็นทางธรรมเขาบอกอภัยทานก็ถือว่าเป็นทานที่แบบสูงสุดมากๆเลยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแต่แจ๋ว่ายิ่งกว่าอภัยให้คนอื่นคือต้องหัดอภัยให้ตัวเองด้วยนะคะเพราะฉะนั้นมันสอดคล้องกับข้อเมื่อกี้นั่นแหละถ้าคุณน่ะไม่ได้คิดว่ามันเป็น ถ้าคุณไม่ได้ลืมอดีตเลยแล้วคุณก็ไม่ได้นำมันมาเป็นบทเรียนให้กับตัวเองคุณก็จะไม่ได้อยากที่จะให้อภัยตัวเองเช่นเดียวกันนะคะหลายๆคนนะคะแบบว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทำให้เขาแบบจมกับอดีตเยอะมากก็คือไม่ให้อภัยตัวเองเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเรียนรู้ที่จะรักแล้วก็ให้อภัยตัวเองเสมอๆนะคะข้อที่7ค่ะนิสัยคือ running on empty หมายถึงอะไรอันนี้ดีมากเลยก็คือว่าง่ายปล่อยให้ตัวเองหิวค่ะคือหลายๆคนช่วงนี้ด้วยงานยุ่งงานเยอะต่อสู้แข่งขันอะไรมากมายนะคะสิ่งที่สำคัญคือ จำไว้ว่าร่างกายเราต้องการพลังงานไปสร้างสรรค์หรือว่าความคิดต่างๆและสมองเราเนี่ยค่ะ เป็นก้อนเนื้อที่มหัศจรรย์มากและต้องใช้พลังงานปริมาณมากนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าเราปล่อยให้เราต้องนั่งคิดหรือว่าเราทำอะไร ทำงานหนักๆต่อเนื่องเป็นเวลานานๆเนี่ยแล้วโดยที่เราแบบไม่กินอะไรเลยหรือว่าขาดสารอาหารมันไม่ได้เป็นประโยชน์กับเราเลยค่ะเราอาจจะเคยชินนะคะ แต่คุณลองสังเกตว่าหลังจากนั้นเราจะกินแบบว่าไร้สติเลยนะคะแล้วมันไม่ได้ดีกับตัวเราเองด้วยเพราะสมองเนี่ยแหละค่ะชอบมากเลยค่ะน้ำตาลเนี่ยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่จ๋าจะบอกเลยก็คือเรามักจะอดอาหารค่ะแต่กินขนมหวานเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้โอเคปะดังนั้นคุณก็จะยิ่งติดหวานนะคะดังนั้นเนี่ยวันนี้ค่ะเราต้องมีพลังงานนะคะแล้วเราก็จะได้สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพโอเค นะคะนิสัยที่8แล้วค่ะนิสัยที่8นิสัยที่8แล้วก็คือ getting no sleep คือไม่ยอมนอนนั่นเองค่ะคนปัจจุบันเป็นจริงๆนะซึ่งแจ๋ก็เป็นเหมือนกันนะหลายๆครั้งบางทีก็แบบว่านอนดึกนะคะอย่างที่บอกค่ะไม่ใช่ว่า10นิสัยนี้แจ๋ทำได้หมดแล้วแต่แจ๋พยายามที่จะฝึกมันเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นการนอนเนี่ยถ้าเราไม่ได้นอนนะคะมันมีส่งผลกับชีวิตเรามากทั้งสติปัญญาทั้งสุขภาพร่างกายทั้งหลายอย่างมากนะคะเพราะดังนั้นเนี่ยตอนเดี๋ยวนี้เนี่ยยิ่ง ถ้าสมัยก่อนกลางคืนมันไม่มีรายการทีวีแล้วมันปิดแล้วเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็คือจะเข้านอนแต่ตอนนี้ค่ะ24ชั่วโมงค่ะนะคะมันมีตลอดไม่ว่าจะกี่โมงก็ตามดังนั้นนะคะการที่เราเริ่มฝึกตัวเองให้เข้านอนเป็นเวลานะคะมันส่งผลทั้งเรื่องสุขภาพและจิตใจนะคะความเครียดต่างๆมากมายนะคะและความสัมพันธ์ในครอบครัวด้วยนะคะดังนั้นค่ะต้องนอนนะคะนะคะโอเคนิสัยที่9ค่ะ การไม่ยอมดื่มน้ำโอ้โหจะไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันมีเขียนเป็น article ขึ้นมาด้วยคือจริงๆค่ะมันเป็นเรื่องจริงเลยแจ๋เคยเจอเลยนะคะว่า จะถามสมาชิกเสมอว่ามันจะมีคำถามข้อหนึ่งเลยตอนประเมินสุขภาพว่าคุณกินน้ำได้วันหนึ่งเท่าไหร่ หลายครั้งแจ๋เคยได้ยินโอ้พี่หนูเก่งมากเลยหนูกินน้ำเฉพาะตอนนี้หนูกินข้าว นะคะคือหลายคนมีความเข้าใจที่ผิดเลยนะแล้วก็มีสภาวะของ ทั้งกิจการงานหรือว่าครอบครัวหรือว่า เรียกอะไรภาวะในการทำงานที่ทำให้เขาไม่อยากดื่มน้ำมีคำพูดเยอะมากสำหรับลูกค้าแจ๋จะถามว่าทำไมถึงไม่ดื่มน้ำอ๋อดื่มน้ำแล้วต้องเข้าห้องน้ำค่ะ มันก็เป็นเรื่องปกติไหมถ้าดื่มน้ำคุณก็ต้องเข้าห้องน้ำคือเขากลับกลายเป็นเหมือนกับดักให้กับตัวเองอะว่าที่ทำงานบอกว่าไม่ให้เดินไปห้องน้ำบ่อยๆคือแจ๋ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่ที่ทำงานเขาไม่ให้คุณเดินไปห้องน้ำบ่อยๆหรอกแต่ถ้าคุณเดินไปห้องน้ำแล้วก็รีบกลับมาทำงานมันก็คงไม่มีปัญหาใช่ไหมคะใช่ไหมคะแต่คราวนี้เราอาจจะไปทะเลทลายหรือถือว่าเป็นเวลาส่วนตัวมากเกินไปหรือเปล่านะคะหรือว่ามันอาจจะเป็นข้อจำกัดทาง เหมือนกฎอะของสถานที่ทำงานดังนั้นเรื่องเลยบังคับทำให้เราอะดื่มน้ำน้อยและซึ่งการดื่มน้ำน้อยนะบอกเลยค่ะตั้งแต่เรื่องผิวผมการระบายความร้อนในร่างกายตรงนี้มีผลมากๆการลดน้ำหนักนะคะถ้าคุณอยากได้ผลคุณต้องดื่มน้ำให้ได้วันหนึ่งเนี่ยเรียกว่า 3-4 ลิตรดื่มไปเถอะค่ะรับรองว่าร่างกายจะสามารถที่จะปรับเอาของเสียออกจากร่างกายได้เพราะทุกๆลมหายใจที่คุณหายใจออกเนี่ยคุณสูญเสียน้ำเหมือนตอนเด็กๆที่คุณเอาปากคุณไปอังกระจกอ่ะมันก็จะเป็นไอน้ำใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะคะคุณบอกว่าโอ้ไม่เป็นไรไม่มีเหงื่อหรอกมันไม่ใช่ค่ะนะคะของเสียออกจากร่างกายคุณ 4-5 ทางเนี่ยใช้น้ำหมดเลยนะเหงื่ออุจจาระปัสสาวะลมหายใจทุกทางมันใช้น้ำหมดในขณะที่คุณดื่มน้ำน้อยบ้างถ้าคุณดื่มน้ำน้อยบ้างร่างกายก็จะหวงน้ำเอาไว้ในร่างกายของคุณเองแต่ถ้าคุณดื่มน้ำให้เพียงพอจิบน้ำบ่อยๆเพราะว่าคนเราสูญเสียเหงื่อเป็นประจำอยู่แล้วใช่ไหมคะนะคะเพราะนั้นดังนั้นนะคะการหัดให้คุณมีนิสัยในการดื่มน้ำให้ได้เพียงพอกับชีวิตประจำวันของคุณเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆค่อยๆฝึกนะคะโอเคข้อสุดท้ายค่ะ10ข้อที่10นะคะ keeping toxic people in your life แต่ว่าข้อนี้สำคัญสุดเลย ถ้าเป็น คำเปรียบเปรยบ้านเราก็จะบอกว่า คบคนพาลคนพาลพาไปหาผิดใช่ไหมคะคบบัณฑิตบัณฑิตก็พาไปหาผลหรือถ้าเกิดสมมุติว่าฝรั่งพูดก็จะบอกว่าเราเป็นค่าเฉลี่ยของคนที่อยู่รอบตัวเรา5คนนั่นมันบอกอยู่แล้วนะคะว่าการที่เรามีกัลยาณมิตรหรือว่ามีเพื่อนที่ดีที่อยู่รอบตัวเดียวรอบตัวเราหรือภาษาอังกฤษบอกว่า connection เช่นเดียวกันค่ะเราเป็น มนุษย์ที่แบบมีสังคมเราเป็นสัตว์สังคมดังนั้นคนที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยมีผลกับความคิดการลงมือทำหรือว่าอะไรต่างๆของเรามากมายหรือนิสัยต่างๆของเรามากมายดังนั้นค่ะถ้าคนที่อยู่รอบตัวเราทัศนคติไม่ดีเราก็ออกมาเถอะค่ะอย่าไปอยู่ตรงนั้นนะคะถ้าเราไม่ได้มีความสุขกับการอยู่กับพวกเขาหรือว่าทำให้เรา พัฒนาไปในทางที่เราต้องการขึ้นก็ไม่จำเป็นต้องไปอยู่ตรงนั้นค่ะเราพยายามหลีกเลี่ยงคนแบบนั้นดีกว่าเพราะมันต่อสู้ด้วยลำบากจริงๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องฝึกตัวเราเองนะคะนี่คือ10นิสัยที่อยากให้ฝากไว้ในวันนี้ลองนำไปทำดูอย่างที่แจ๋บอกค่ะแจ๋ไม่ได้เป็นคนที่ทำได้ทุกนิสัยแล้วแจ๋มีเข้าๆออกๆใน10นิสัยนี้เสมอนะคะเราไม่จำเป็นจะต้อง เขาเรียกว่าอะไรเราไม่ได้ต้องเก่งที่สุดก่อนนะคะแต่ถ้าเรามีสติในการรับรู้ว่า10นิสัยเนี้ยเราลองมาฝึกกันดูไหมนะคะสุดท้ายค่ะจากเขาบอกว่าถ้าเราอยากจะฝึกอะไรสักอย่างให้เป็นนิสัยเราจะใช้เวลา21วันในการฝึกมันไม่ว่าจะฝึกนิสัยอะไรก็ตามแต่เราจะใช้เวลา90วันค่ะในการที่จะทำให้มันเป็นวิถีชีวิตของเราหรือไลฟ์สไตล์ของเราไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตามไม่ว่าจะเรื่องการกินน้ำไม่ว่าจะเรื่องการนอนพักผ่อนให้เพียงพอไม่ว่าจะเป็นการเรื่องแบบการที่แบบตื่นมาไม่หยิบโทรศัพท์คือบางทีมันเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะเช่นเดียวกันกับการที่เราจะมีสุขภาพแล้วก็ หุ่นรูปร่างที่เราต้องการได้เราต้องมีนิสัยอีกประมาณ108เลยที่เราค่อยๆฝึกนะคะแบบ ถ้านิสัยเดิมอะค่ะเราไม่ได้เปลี่ยนแปลงเราก็ไม่ได้รูปร่างใหม่แล้วก็ไม่ได้สุขภาพใหม่ดังนั้นนะคะกิจกรรม21วันของแจ๋จึงเหมาะมากๆในการที่จะช่วยให้คุณฝึกนิสัยใหม่นะคะฝึกนิสัยใหม่เปลี่ยนแปลงใหม่มันไม่ง่ายค่ะมันเหมือนเข็นรถ ที่คุณกำลังเหมือนนิสัยเดิมมันก็เกาะติดเราอะแบบหนึบเลยเหมือนหนักๆเหมือนกับรถคันนึงใช่ไหมคะแต่ถ้าตอนแรกที่เราจะเข็นมันออกไปอะมันก็จะหนักหนาสากันมันเหมือนมันไม่อยากจะออกไปจากชีวิตเราเลยมันขี้เกียจมันต่อต้านมันอู้เยอะแยะไปหมดนะคะเราถึงต้องใช้เวลา21วันเนี่ยค่ะในการค่อยๆฝึกในการค่อยๆพัฒนาโอ้ยฉันไม่อยากกินน้ำเลยฉันอยากจะเล่น อินเทอร์เน็ตต่ออีกนิดนึงฉันอยากจะดู Netflix ต่ออีกนิดนึงเพราะนั้นค่ะทุกนิสัยสร้างได้เราลองอนุญาตให้ตัวเองมีเวลาฝึกมันสัก21วันนะคะแล้วก็สุดท้ายค่ะกิจกรรม21วันของแจ๋เพื่อ ให้คุณลดพุงแล้วก็ลดปวดหลังได้ด้วยเนี่ยนะคะเปิดแล้วซีซั่น8ใครสนใจนะคะก็พิมพ์เข้ามาได้เลยว่าสนใจ กิจกรรม 21 วันแจกได้ส่งรายละเอียดให้ทักมาพิมพ์มาที่คอมเมนต์ใต้ล่างนี้ได้เลยนะคะ กิจกรรมของเราจะทำให้คุณค่อยๆฝึกแล้วค่อยๆเปลี่ยนนิสัยให้คุณฝึกเป็นคนที่มีนิสัยที่มีสุขภาพดีนะคะไม่ปวดหลังนะรูปร่างดีแล้วก็มีสุขภาพที่ดีติดตัวเราไปตลอดชีวิตนะคะแต่วันนี้มาดูในแต่ละข้อว่าเราจะโยนทิ้งอะไรกันดีกว่าวันนี้นะคะแจ๋ได้ทำสำเร็จแล้วประมาณสัก 2-3 ข้อแล้วแหละแล้วคุณล่ะคะอยากจะเริ่มฝึกที่จะโยนทิ้งนิสัยอะไรก่อนในวันนี้นะคะอันดับแรกค่ะดื่มน้ำกันนะคะ แนะนำค่ะวันนี้ไปหาน้ำ2ขวดขวดละ 1.5 ลิตรวางไว้ในที่ที่คุณมองเห็นนะคะใครไม่เคยกินน้ำได้3ลิตรลองเอาน้ำขวด15บาทเนี่ยที่ซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อวางไว้ให้คุณในที่ที่คุณเห็นแล้วคุณค่อยๆหัดดื่มมันวันแรกถ้าคุณดื่มได้1ขวดสุดยอดค่ะนะคะพรุ่งนี้เช้ามาตั้งใหม่2ขวดค่ะแล้ววันพรุ่งนี้มันอาจจะดื่มได้1ขวดครึ่ง1ขวดนิดหน่อยสิ่งที่สำคัญคือเทคนิคค่ะนะคะถ้าคุณดื่มน้ำด้วยหลอดคุณจะดื่มน้ำได้มากขึ้นหัดจิบน้ำทุกๆ30 นาทีเนี่ยจิบสัก 2-3 คำทำมันไปหรือถ้าใครกินน้ำได้แก้วใหญ่หน่อยก็ชั่วโมงละแก้วก็ได้หรือชั่วโมงละ2แก้วก็ได้การที่เราค่อยๆเปลี่ยนและค่อยๆฝึกมันได้21วันแต่มั่นใจว่าจะมีที่คุณจะสามารถติ๊กแล้วก็บอกเลยว่าข้อนี้ฉันผ่านแล้วข้อนี้ฉันผ่านแล้วข้อนี้ฉันผ่านแล้ว ได้ทีละข้อทีละข้อนะคะสำหรับเช้านี้ขอบคุณมากแล้วพรุ่งนี้เช้าเจอกันใหม่อีกครั้งนี่ก็จะเป็นอีกนิสัยหนึ่งที่จะฝึกนะคะก็คือจะมาชวนคุณเมาท์มอยนั่นเองตอนเช้านะคะจะขอตั้งเวลาใหม่เลยละกันนะคะก็ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ทันนะคะก็คือจะขอตั้งเป็นเวลา พูดแล้วแบบพูดแล้วต้องเป็นคำพูดนะโอเค 7:15 แล้วกันนะคะจะได้จบภายใน30นาทีโอเคค่ะสำหรับแจก็เลยต้องฝึกตื่นเช้าขึ้นอีกนิดนึงเพื่อไปออกกำลังกายเสร็จก่อนแล้วค่อยมาเจอกันแต่เราจะพบกันแบบหน้าสดแบบนี้นะเพราะว่ามันเป็นตอนเช้านะคะต้องขออภัยในความไม่สวยนะคะโอเคนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะนะคะ เจอกันค่ะ